ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม TEWPLAYGAME นะครับผมอยู่กันในเกม GTA V Server Red Santos นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้นะครับนะเราเข้าเมืองมานะครับเป็น อี พี แรกนะครับที่เราอยู่ใน Red Santos นั่นเองนะครับประเทศ Red Santos นั่นเอง นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเป็น อี พี แรกนะครับเราจะไปฟาร์มกันนั่นเองนะครับเราจะไปแบบว่าไปดูระบบการฟาร์มต่างๆอะไรเงี้ยเออมันน่าสนใจขนาดไหนอะไรอย่างงี้เนาะนะครับนะ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ กาลาดนั่นเองนะครับเราอยู่ที่กาลาดนะครับก็ ในประเทศเลสซานโตสก็ กาลาดก็จะประมาณนี้ครับตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นที่แบบพักผ่อนหย่อนใจอะไรเงี้ยคือใครที่มีขนมปังแซนด์วิชกับน้ำเนี่ย water ที่มันเป็นน้ำเปล่าเนี่ย เขาให้มากินที่ตรงนี้เท่านั้นนะ คือเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าเราเอาแซนด์วิชมากินข้างนอกจะกินไม่ได้ครับคุณไม่ได้อยู่ในโซนกินอาหารเห็นไหม แต่ถ้าเราเอามากินในนี้ครับจะสามารถกินได้ ดูนะครับ นี่ คุณจะสามารถกินได้ครับคือตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นโซนอาหารครับที่สามารถกินแซนด์วิชกับน้ำเปล่าได้นั่นเอง แต่ถ้าเป็นปิ่นโตนะครับนะปิ่นโตเนี่ยสามารถกินที่ไหนก็ได้นะเออประมาณนั้นนะครับ คือถ้าเราไปทำปิ่นโตเนี่ยเราก็สามารถอ่ะกินใช้ใช้ปิ่นโตเนี่ยกินปิ่นโตที่ไหนก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ ประมาณนั้นเนาะก็เนี่ยเดี๋ยวจะกินให้ดูครับ เอาปิ่นโตมากินข้างนอกเห็นไหมกินได้เนาะก็ปิ่นโตสามารถกินข้างนอกได้ แต่ถ้าเป็นแบบ เป็นพวกแซนด์วิชอะไรเงี้ยพวกน้ำเปล่า ก็จะต้องกินในโซนอาหารเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ตรงกลาดนะครับยังมีแบบว่าให้ตกปลาเล่นด้วย นี่ ตรงนี้จะเป็นแบบว่าเป็นตกปลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่ากิจกรรมแบบยามว่างอะไรเงี้ยมาตกปลาชิลๆอะไรเงี้ย เอาไปทำประกอบอาหารได้อะไรเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวลองตกให้สักห้าแล้วกันนะ สี่ห้าโอเค เดี๋ยวจะตกปลาให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะตกปลาให้ดูว่ามันตกยังไงนะครับนี่ มันเป็นกิจกรรมยามว่างอ่ะเอออุ้ยพลาด สามสี่เอ้ยพลาด เฮ้ยพลาดโอ้โหคือไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งมินิเกมอ่ะประมาณนั้นอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยโอ้ไวไปหนึ่งสองสามเอ้ยเนี่ยมันไวไปมันใกล้เกินอ่ะ อ่าเราตกได้แล้วเอาปลาเต็มกำ อ๋อตอนนี้คือเรามีปลาเต็มแล้วตั้งห้าสิบตัวเนี่ยโอเค เนี่ยการตกปลามันก็ประมาณนี้แหละครับนะ เนี่ยแล้วก็มาตกปลาตรงนี้เลยเนี่ยเป็นแบบกิจกรรมยามว่างอะไรอย่างงี้แล้วเราก็เราเอาปลาเนี่ย ไปประกอบอาหารไปทำปิ่นโตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ที่ทำปิ่นโตมันจะอยู่ตรงนี้คือแบบว่า มันเป็นเซิร์ฟที่เออมันเป็นประเทศที่คึกคักมากนะครับตอนนี้มันเป็นเวลาเท่าไหร่ ตีสองแปดนาทีนะครับนะ ตอนนี้คนเล่นประมาณสามร้อยสี่สิบเจ็ดคน คือแบบเยอะมากนี่ตีสองนะเว้ยเฮ้ยดูดิ ตีสองนะไม่ใช่บ่ายสองนะตีสองเนี่ย คือแบบคนเล่นสามร้อยสี่สิบกว่าคนอ่ะ อันนี้ก็เป็นที่ทำปิ่นโตอะไรอย่างงี้เนาะ ประมาณนั้นครับ เนี่ย เนี่ยก็เป็นแบบว่ามันเห็นไหมคนเขาก็ยืนกินแซนวงแซนด์วิชกันอะไรอย่างเงี้ย ใครที่ไม่ได้ไปทำปิ่นโตก็มายืนกินแซนด์วิชกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นประตู ประตูมีก็เปิดเปิดไปก่อนเถอะเพื่อนนะ ปีนข้ามประตูเฉยเลย ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าคึกคืนนะ เป็นประเทศที่คึกคืนมากครับ เพราะว่าขนาดตีสองอะคนเล่นเนี่ยสามร้อยกว่าคนเนี่ยเออ ก็เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันนั่นเอง เราจะไปฟาร์มให้ดูกันนะครับนะว่าที่นี่มันฟาร์มกันยังไงนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะนี่ คือผมมาเล่นนอกรอบได้แล้วแหละเนาะ อันนี้หลายคนยังไม่รู้นะครับ คือผมเนี่ยมามาลองเล่นนอกรอบดูอะไรเงี้ย แบบมาลองดูว่าแบบว่า เอ้ย ไอเซิร์ฟนี้มันโอเคไหมหรืออะไรเงี้ย ก็เอาตรงๆมันก็โอเคอะ คือเราอาจจะแบบว่าย้ายมา Red Santos หรือยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันในอนาคตเนาะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมมีเนื้อวัวกับเนื้อหมูอยู่ในตัวอยู่แล้วอะ เดี๋ยวขอทำการขายก่อนแล้วกัน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นที่ขายของเนาะ พนักงานรับซื้อสินค้าเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้จะเป็นที่ขายของเนาะ ก็เรามีเนื้อหมูสไลด์นะครับ เท่าไหร่นะ สามสิบ อัน ขายไป แล้วก็เนื้อวัว เนื้อวัว สามสิบ เหมือนกันครับ ขายไป ชึบ โอเค แล้วก็มีอมองชมพูชุบแป้งทอดด้วย คืออันนี้มันเป็นอมองอัดนั่นเอง แต่ในคลิปนี้นะครับ เราจะยังไม่พา ยังไม่พาไปดู Among Us นั่นเอง ยังไม่พาไป เอาง่ายๆคือยังไม่ได้พาไปทำ Among Us ให้ดูเนาะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบ Among Us เนี่ยเห็นไหม คือเรายังไม่พาไปทำนะครับนะ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปได้เลย เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปแยกไปเลยนะครับ ในการแบบฟาร์ม Among Us อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่แบบว่าเราเข้าประเทศมาครั้งแรกนะครับ อี พี หนึ่ง อะไรเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันนั่นเองครับนะ ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวเราจะพาจะพาทัวร์เมืองเอ่อ Red Santos ก่อนละกันนะครับนะ ก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลนะครับนะ ก็ข้างในของโรงพยาบาลก็จะเป็นแบบ เอ่อ โรงพยาบาลพังอ่ะ เฮ้ยทำไมมันพังงั้นน่ะ อันนี้ อันนี้เป็นโรงพยาบาลที่เขาใช้ป่ะเนี่ย หรือว่าเขาไม่ได้ใช้โรงพยาบาลตรงนี้ อ๋อ โรงพยาบาลอยู่ตรงนี้ครับ เขาไม่ได้ใช้โรงพยาบาลตรงนี้แล้ว อ๋อ เหมือนกับว่าตรงนี้เขาแบบปล่อย ปล่อยทิ้งร้างไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาย้ายโรงพยาบาลนะครับ ไปอยู่ตรงโรงพยาบาล โรงพยาบาลใหญ่อะ ตรงเนี้ย เออ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ชมเมืองก่อนที่จะไปฟาร์มแล้วกันนะ สำหรับ Red Santos เนี่ยนะครับนะ คือแบบว่านี่ขนาดตีสองคือแบบว่าคนแบบสามร้อยบวกๆ คือประเทศนี้เนี่ยยังเปิดได้ไม่นานนะครับนะ เพราะว่า เออมันเพิ่ง re-season ครับ คือจะสังเกตได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยจะขับแบบ รถอย่างเงี้ย รถคันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าเขาเพิ่ง re-season อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ถ้าใครแบบ ใครที่ขยันฟาร์มหน่อยก็จะมีรถนู้นรถนี้อย่าง อาร์ สามสอง อย่างนู้นอย่างนี้เนาะ ไปไปขับเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลครับ เป็นโรงพยาบาลใหญ่เนาะ ก็ประมาณนี้ครับ โรงพยาบาลในเลส เดี๋ยวเราจะ พาไปดูอู่ช่างต่อแล้วกัน หลักๆเนาะ คือสอนอมันก็ยังอยู่ที่เดิมไม่น่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก เดี๋ยวเราพาไปดูอู่ช่างต่อ ประเทศนี้นะครับนะ Red Santos ครับ เราสามารถ แต่งแต่งรถได้เองนะ เออ เราสามารถแต่งรถได้เองเลยแบบไม่ต้องผ่านช่างเลย ไม่ต้องเสียค่าช่างด้วยอะไรเงี้ย เราสามารถแต่งเองได้เลย custom ได้เลย จะแต่งนานแค่ไหนก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าไม่มีคนมากดดันแบบมาต่อคิวหรืออะไรเงี้ยนะ คือเราสามารถแต่งรถเองได้อะไรเงี้ยเนาะ เสียแค่แบบ เสียเสียแค่ค่าแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆอะเออ เราแบบไม่ต้องแบบกลัวช่างจะแบบว่าเคสเยอะอะไรเงี้ย คือเราแต่งเองเลยอะไรเงี้ยเนาะ นี่ฮะ อู่ช่างก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองเห็นไหม ตรงนี้ก็จะเป็นอู่ช่างเนาะ ก็ตรงนี้เป็นที่ แต่งรถนะครับนะ นี่มีป้าย Red Santos ด้วยเห็นไหม นี่ตรงนี้จะเป็นที่แต่งรถครับ นี่ เห็นไหมเราสามารถ custom เองได้เลยครับนะ ว่าเราจะแต่งยังไงนะครับ เป็นแต่ง เออ เราจะแต่งไงอ่ะ นั่นแหละนะ เราสามารถแต่งรถเองได้อะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นอู่ช่างเนาะ โอ้โห ช่าง ทำไมช่างขึ้นมาอยู่บนนั้นน่ะ โอ้โห นี่ฮะ ช่างก็แบบ เนี่ย บางคนก็มีแบบ อาร์ สามสอง ขายกัน เอ้ย ไม่ใช่ อาร์ สามสอง ซื้อกันอะไรเงี้ย ซื้อกันมาขับอะไรเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวจะพา จะพาไปดูรถในร้านก่อนแล้วกัน ก่อนที่เราจะไปฟาร์มเนาะ คืออันนี้เราพามาชมเมืองแบบ คร่าวๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันมันแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยต่างอะไรกันมากหรอกเนาะในแต่ละเมืองเนี่ย ต่างกันที่แบบว่า เอ่อ พ็อปต่างๆ หรือว่าแบบสถานที่ต่างๆ ที่เขาเปลี่ยนใหม่ ย้ายมาอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูร้านรถต่อดีกว่านะครับนะ เราจะพาไปดูร้านรถต่อน ร้านรถ เอ่อ คือต้องบอกก่อนเลยครับว่า เซิร์ฟนะครับ ประเทศนี้มันเพิ่ง re-season เนาะ เอ่อ รถในร้านค้ามันอาจจะยังแบบ มันอาจจะยังน้อยๆอยู่อะไรเนี้ย ในร้านค้าก็ต้องแบบ ทำใจอะ รอเขาเพิ่มเข้ามาหรืออะไรเงี้ยเนาะ ก็มันยังน้อยๆอยู่ครับ เนี่ยเราพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นจักรยานครับ ไม่มีอะไรมาก มอไซค์ก็จะมีแบบพวก อีป๊อป เวสป้า อะไรเงี้ย ประมาณนั้นเนาะ รถสปอร์ตครับนี่ หนึ่งแสนนะครับนะ อาร์ สามสิบสอง ครับ หนึ่งแสนนะครับนะ คืออยากจะบอกว่าเงินในประเทศนี้นะครับนะ สามารถซื้อขายเป็นเงินนอกได้ อย่างสมมุติเรามีเงินแสน ไอ ซี เราสามารถไปขายข้างนอกแบบแสนละหกร้อย แสนละห้าร้อยได้อะไรเงี้ย เออ เราจะได้เป็นเงินแบบบาทไทยเลยอะ อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ถ้ามีเงินแสนเนี่ยก็เลือกเอาครับ ระหว่างจะซื้อ เอ่อ คันเนี้ยแสนหนึ่ง หรือว่าจะเอาไปขายได้เงินแบบ ได้เงินมาเป็นบาทไทยประมาณ ห้าร้อยหกร้อย บาทอะไรเงี้ยเนาะ เอาตรงๆ ถ้าผม ถ้าผมมีเงินแสนผมก็ขายอะ เอาตรงๆอะ ขายทิ้งนะครับ ขายกินอะไรประมาณนั้นเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่ได้พาดูรถหมดเลยนี่หว่า เราจะรีบไปไหนวะเนี่ย ก็ประมาณนั้นครับนะ นี่ แล้วก็หลังจากที่เป็นรถ เอ่อ อาร์ สามสิบสอง นะครับ ก็ยังมีคุรุมะ สองหมื่นห้าพัน ไม่แพงเลยนะ สองหมื่นห้าพัน เนี่ย เก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะ เออ แล้วก็มีซูตาน อาร์ เอส ครับ สามหมื่นห้าพัน เนาะ มีแค่นี้แหละ สปอร์ต สามคัน คือเขายังไม่ได้เพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ย เพราะมันเพิ่งรีซีซั่นอะไรเงี้ย แต่ส่วนใหญ่อะคนเขาจะเอา อาร์ สามสิบสอง กัน เออ อันนี้ก็เป็นรถเริ่มต้นครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะเป็นรถทำงาน คามาโช สิบกิโล หนึ่งแสน อันนี้ก็ ยี่สิบกิโล เจ็ดแสนห้า อันนี้ก็ ห้าสิบกิโล สามแสน เอาตรงๆนะ เอาเงิน สามแสน ไปขายเป็น โอ ซี ดีกว่า ได้มาเป็นพันเลยนะเว้ย เออ ประมาณนั้นครับ คือเราฟาร์มประเทศนี้เพื่อแบบว่าหาเงิน โอ ซี โดยเฉพาะอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้นะ อย่างนั้นก็ทำได้นะ เพียงแค่คุณไปเช่ารถ เอ่อ เช่ารถฟาร์มอ่ะ เอ่อ สองร้อย ได้เจ็ดวันอ่ะ รถร้อยโลอ่ะ แล้วคุณก็ฟาร์มหาเงิน หาเงินเขียวไปขายอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอ่ะ ประเทศนี้เสรีในการขายมากๆเลยครับ สามารถขายของ โอ ซี ได้อะไรอย่างงี้เนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันดิ้นเองฮะ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกัน เฮ้ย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  ใจเย็นๆ ตำรวจ หน่วยงานประเทศนี้คือเยอะมากครับ นี่ขนาดแบบ ขนาดตีสองจะตีสามนี่คือแบบหน่วยงานนี่สิบบวกๆเลยนะ คือแบบว่าหน่วยงานก็เยอะนะครับ แล้วคนก็เยอะด้วยอะไรเงี้ย คึกคักมากครับ ก็เดี๋ยวงานที่เราจะพาไปทำนะครับ ก็จะเป็นงานฆ่าหมูฆ่าวัวนั่นเอง ซึ่งนะครับงานสองงานเนี้ย คนแม่งแบบคึกคืนมากอะ่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีงาน Among Us อีกนะครับนะ ไปฆ่า Among Us อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะมี Among Us สีแดง สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีชมพูอะไรเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะ ว่าฆ่า Among Us เป็นอะไรอย่างงี้เนาะ เป็นยังไงอะไรอย่างนั้นอะ ประมาณนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวแยกเป็น อี พี ไปเลย เป็น อี พี แบบว่าทำงานเก็บ Among Us อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นนะ แต่เดี๋ยว อี พี นี้เราจะมาทำวัวกับทำหมูดีกว่า คือมันอยู่ใกล้เมืองมากครับ มันอยู่แค่นี้เอง เนี่ย คือเราขับออกนอกเมืองมานิดเดียวเอง เราก็มาถึงแล้ว เห็นไหม นี่บอกเลยครับ คนเยอะมาก พูดตรงๆ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตีสองยี่สิบ ตีไปกลมๆนะครับ ตีสองสิบแปด ตีสองยี่สิบ ดูดิ ดูรถแต่ละคันดู เนี่ยคือคนเขาก็แบบว่ามาขยันกันเห็นไหม คึกคืนครับนะ เนี่ย คนแบบเพียบ ขนาดตีสองแล้วเนี่ย นี่เลยเรามาจอดรถตรงนี้ครับ แล้วก็ล็อกรถด้วย โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรามีเนื้อหมูอยู่ในตัว เดี๋ยวเราต้องทำการโพก่อนนะครับนะ นี่ โพ auto ครับเห็นไหม ดูแพ็คเนื้อหมู ชึบ เห็นไหม เป็นแพ็คแบบ auto อะไรอย่างงี้เนาะ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการโพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็นะครับประเทศนี้นะครับ เก็บไหนโพนั่นนั่นเอง ยกเว้นเหมืองนะครับนะ คือถ้าเหมืองเนี่ย จะต้องเก็บตรงนี้นะครับนะ แล้วก็เอาไปโพตรงนี้มั้งเนี่ย My Process ปะใช่ปะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโพตรงนี้ได้เลยนี่หว่า เก็บเอาง่ายๆคือทำงานนะครับ เก็บไหนโพนั่นเลยนั่นเอง ประมาณนั้นเนาะ ก็เนี่ยเรามาฆ่าหมูต่อครับ เนี่ย ก็เป็นการทำงานแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับนะ ก็คือแบบว่าเก็บอันนึงสามารถโพได้อันนึงเลยอะไรเงี้ย เป็นแบบว่าการทำงานหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเอง คือก็สบายอะนะครับนะ เก็บสามสิบโพได้สามสิบอะไรเงี้ย เออ สบายมือไปเลยนะครับนะ ก็ประเทศนี้นะครับ เสรีการขายของเป็นเงิน โอ ซี มากๆเลยนะครับนะ ไม่ว่าคุณจะไปซื้อรถมา คุณ คุณแบบจะขายในแบบ เอ่อ จะขายเป็นเงิน โอ ซี ก็ได้อะไรเงี้ยเนาะ หรือว่าคุณจะทำเงินเขียวขายเป็น โอ ซี ก็ได้อะไรเงี้ย ประมาณนั้นอะ เออ เสรีการขายมากๆเลยนะครับนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราทำการเชือดหมูไปนะนะ แป๊บเดียวเอง ทำแป๊บเดียวเอง คือเก็บประมาณห้าวินะครับ แล้วโพเนี่ยประมาณสามวิ แป๊บเดียวเองนะแป๊บเดียวเต็มนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดู Economy นะครับนะ ทับ Eco นี่ แต่ละอย่างก็ขายได้ราคาประมาณนี้ครับ ไม่ ไม่เยอะมากนะ อย่างเนี้ย อมงก็แบบว่าตัวหนึ่งประมาณยี่สิบกว่าอะไรเงี้ย เนื้อหมูสไลด์ก็ประมาณสิบห้า เนื้อวัวก็ประมาณยี่สิบกว่าอะไรเงี้ย ข้าวก็อันละสามห้าอะไรเงี้ย เออ กะหล่ำอะไรเงี้ย ปลาก็ตัวละสิบกว่าบาทอะไรเงี้ยน่ะ คือมันทำงานง่ายแต่มันได้เงินแบบได้เงินน้อยอะไรเงี้ยเนาะ แต่เราก็เน้นแบบเน้นทำเรื่อยๆอะไรเงี้ย เออ คือถ้ามันทำง่ายแล้วเงินได้ง่ายเงินได้เยอะนี่แบบว่าน่าจะเฟ้ออะ แต่ประมาณนี้แหละแบบว่าทำงานง่ายไม่เหนื่อยจนเกินไปอะไรเงี้ย แต่แบบว่าเงินก็ได้น้อยอะไรเงี้ย เพราะว่างานมันทำง่ายอะไรเงี้ยเนาะ ก็ประมาณนั้นครับ เนี่ยก็เราก็เก็บเนื้อหมูไป สิบเจ็ดตัวแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเอง เก็บให้ได้ประมาณสามสิบครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บวัวตรงนู้นต่อ นี่ อุดอูดครับอุดอูด เนี่ยเก็บไปเรื่อยๆครับสิบแปดแล้วตอนนี้สิบเก้า คือเรานั่งอยู่กับที่เรายืนอยู่เฉยๆกับที่ก็ได้นะ เอาตรงๆอ่ะคือหมูหมูมันไม่เดินไม่เดินไปไหนอยู่แล้วเห็นไหม มันแบบว่าแข็งทื่ออยู่เนี้ยเออ มันไม่เดินไปไหนอยู่แล้วครับ สบายๆเลยตรงนี้ เห็นไหม สบายๆครับ ยี่สิบเอ็ดตัวนะ เราอยู่กับที่เลยเฮ้ยเดี๋ยวมีช่างมาทำด้วยนะ ช่างน่าช่างน่าจะทำเอ่อปิ่นโตมั้งครับนะ เพราะว่าช่างเขาก็มีงานของเขาอยู่แล้วได้เงินอยู่แล้วอ่ะ ช่างทำปิ่นโตแน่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 นอนอ่ะเพราะว่า มันต้องใช้หมู ข้าวกะหล่ำ ปลานะครับนะ สี่อย่างหมูข้าวกะหล่ำปลา ถึงจะได้ปิ่นโตอันนึงอะไรเงี้ย ก็เนี่ยฟาร์มไป ยาวๆครับเนื้อหมูยี่สิบห้าแล้ว โอเคนะครับตอนนี้เราได้เก็บหมูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเก็บวัวต่อนะครับเราจะไปฆ่าวัวต่อ ตัวเบลเริ่มเลย บางตัวมันก็จะยืนยืนอยู่กับที่เนาะ บางตัวมันก็วิ่งไปวิ่งมาอะไรเงี้ย เนี่ยเราก็มาสังหารวัวต่อ ก็เก็บได้เหมือนกันครับเหมือนเนื้อหมูเนื้อหมูเลย ก็คือสามสิบอันนั่นเอง สามสิบชิ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปโพตรงนู้นน่ะเห็นไหมเห็นที่คนยืนอยู่ไหม เนี่ยคือแบบว่าเราเก็บงานเราเก็บตรงไหนเราไปโพตรงนั้นเลยเว้ย เราเก็บตรงคอกตรงนี้แล้วก็ไปโพตรงนู้นใกล้ๆอะไรเงี้ย เอาง่ายๆคือเก็บไหนโพนั่นอะไรเงี้ย คือถ้าใครจะฟาร์มรอบเมืองแบบว่าก็รอบไปเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องเข้าเมืองมาโพอะไรเงี้ยคือเราเข้าเมืองมาขายอย่างเดียวพอเออ เข้าเมืองมาแทบไม่ได้ทำอะไรเลยครับนะ แบบว่าแค่ไปขายของเฉยๆแล้วก็ออกไปนอกเมืองไปฟาร์มต่ออะไรเงี้ยเออเพราะว่ามันเก็บไหนโพนั่นอยู่แล้วอะไรเงี้ย เข้ามาแค่แบบขายของที่ economy แล้วก็ออกเมืองไปฟาร์มต่ออะไรเงี้ยนะ ประมาณนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวเนี่ยเราเก็บวัวไปเรื่อยๆตอนนี้นะครับนะเราเหลือวัวอีกตัวสุดท้ายเท่านั้นนี่แน่ นะครับเราก็ทำการเก็บเนื้อวัวให้เต็มตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เราให้ไปโพที่ใกล้ๆครับนะเก็บไหนโพนั่นอะไรเงี้ยเนาะเนี่ย แล้วก็มาโพตรงนี้ต่ออะไรเงี้ยเนาะ
เปลี่ยนแปลงเลยเหรอ
นี่ แล้วก็มาโพต่อครับเดี๋ยวเรามาดูเช็คทวิตกันหน่อยดีกว่า
ดึงราคาจาก
มาแบบว่า โอ้มีการแบบขายแฟชั่นด้วยนะครับนะ ขายหูแมวครับสีชมพู อะไรเงี้ยแล้วก็มีขายปิ่นโตขายอมองนะครับนะ
อันนี้ยาบ้ามีสี่
เป็นอมองทองเนาะก็โอ้โหไม่มีอ่ะพอดีผม <laughs> ผมให้แฟนไปแล้วไงเพราะว่าอมองทองเนี่ย
เก้าร้อย
สามารถไปแลกแบบอมองเกาะไหลได้อะไรเงี้ยเนาะ
ขอโอนได้ไหม
ประมาณนั้นนะครับนะก็ไปรวมอยู่ที่แฟนแล้วนะครับนะ ไม่เป็นไรนะครับนะแล้วก็เนี่ย เรามาเช็คทวิตกันต่อครับไม่น่ามีอะไรมีคนติดคุกด้วย
แล้วตอนนี้นะ เลขอะไร
เออ ก็เดี๋ยวเรา ค่อยไปจกปูนกันเนาะเดี๋ยวรอดูคลิปต่อๆไปเลยฮะ
เก้าสี่เก้า
นี่ก็แบบว่าขายนู่นขายนี่กัน เนี่ย ขายปิ่นโตขายเงินแดงเรทห้าอะไรอย่างเงี้ย ขายเงินแดงรับเงินแดงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ น้ำแดงก็คือเงินแดงนั่นเองนะครับนะ แต่ที่ต้องบอกว่าน้ำแดงเนี่ยเพราะว่าป้องกันแบบ ป้องกันตำรวจมันแบบล่อซื้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ตรงๆตำรวจมันก็รู้อยู่แล้วแหละว่าน้ำแดงคือเงินแดงอ่ะเออ ประมาณนั้นนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรารอให้มันโพเสร็จเลยแล้วกันนะ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะโพเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับนะ เนี่ยเราก็โพเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะได้เนื้อหมู slice pack กับเนื้อวัว slice pack มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็พร้อมที่จะแบบไปขายแล้วเห็นไหม คือแบบว่ามันเก็บแบบแป๊บเดียวมาก แล้วก็แบบว่าโพแบบแป๊บเดียวอะ่ะ คือเราไม่ต้องขับรถไปไหนเพื่อไปโพเลยนะ คือแบบว่าเก็บไหนก็โพที่นั่นเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ไปขายอย่างเดียวอะ่ะ คือมันประหยัดเวลาในการขับรถมากเลยอะเออ ประมาณนั้นครับ ก็ก็เดี๋ยวเราเออ ขึ้นรถไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลเบล นะนะเราจะพาไปดูเลเบล คือไหนๆมันก็อยู่ใกล้เราแล้วไง ก็เดี๋ยวจะพาไปดูเลเบลครับนะว่าแบบว่าของแต่ละอย่างในการ craft อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลเบลครับนะ กับเอ่อรถคู่ใจของเรา น้องมินินะครับนะ เล็กกระติดเดียวแล้วขับยากมากครับ คือแบบว่า รถมันค่อนข้างจะปัดเลยนั่นเองฮะมัน drift อะมัน drift อะ แบบว่าขับโคตรยากเลย แต่พอดีคือคนขับมันเก่งอะครับนะ อืม คนขับเฮ้ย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  เราย้อนศรนะเนี่ย คนขับมันเก่งไง ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยปัดเท่าไหร่ เก่งเกินอะเฮ้ย ผิดทางผิดทางผิดทางถอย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  เลยครับเลยเลยเลย นี่เราไปทางนี้ครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลเบลกันนั่นเองสำหรับเอ่อเมืองเลสซันโตสนั่นเองประเทศเลสซันโตสเนาะ เราจะไปดูนี่ว่าเลสซันโตสนะครับนะเป็นเลสเลสซันโตสหรือเลสซันโตสวะน่าจะซานโตสนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูเลเบลกันนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราใช้ทางนี้เลยกัน มันไวกว่านะครับนะ นี่ ย้อนศรไปเลยไม่เป็นไรหรอก นี่ ก็เลเบลอยู่ตรงนี้ครับนะ วงแดงๆตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้คือเลเบล คือที่นี่ก็มี war zone นะครับนะ แต่ได้ข่าวมาว่า ถ้าเราจะเข้า war zone ต้องเสียประมาณ สองพัน ดอลลาร์ สองพัน มันเป็นเงินที่แบบว่าเงินที่มันเยอะมากเลยนะเว้ย สองพัน อะ ในเรสอะไรเงี้ย เพราะว่า เออ เราเอา เราเอาสองอย่างเนี่ยหมูเนื้อหมูกับเนื้อวัวไปขายยังไปได้ สองพัน เลยนะ เออ ขายยังได้แบบว่า เออ พันหกหรือพันห้าอยู่เลย เออ อันนี้ก็เป็นเลเบลเลสซันโตสนั่นเองนะครับผม ก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ก็ดูดีอะนะครับนะ เป็นแบบใช้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า พามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะเป็นแบบตู้เซฟนั่นเองเห็นไหม ตู้เซฟขนาดใหญ่นั่นเอง ก็เรายังไม่มี บัตรตู้เซฟอะไรทั้งนั้นเนาะ แล้วก็นี่ มีวิวบรรยากาศให้นั่งถ่ายรูปเล่นกันด้วยเห็นไหม ใครจะแบบว่ามาประชุมกงประชุมแก๊งกันที่เลเบลก็แบบว่าเนี่ยไปประชุมกันตรงนู้นก็ได้หรืออะไรอย่างงี้เนาะ ประชุมกันที่เลเบลอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ อันนี้ก็เป็นเลเบลโหตอนนี้คือหมอกหนาลงแบบหนาจัด เฮ้ยตรงนี้เขาทำอะไรกันอะ น่าจะเป็นแก๊งมั้ง น่าจะประชุมแก๊งกัน เราอย่าไปยุ่งเลย นี่ฮะ แล้วเรามาดูของ craft กันดีกว่าครับนะ โต๊ะ craft นี่ จะมีเพชรแดง จะมี steel bar ก็เอาเศษเหล็กมา craft อะไรอย่างงี้เนาะ นี่ แล้วก็มีแฟชั่นเห็นไหม ให้เราไปเก็บอมองทองครับ อมองทองได้มาจากแบบ เอ่อ การเก็บพวก Among Us อะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปเก็บ Among Us กันนั่นเองเนาะ ก็เนี่ยก็จะมีแฟชั่นให้ craft กันเห็นไหม ใช้อมองทอง สองร้อย สามร้อย อันได้ถุงมือแมวอะไรอย่างเงี้ย รองเท้าแมว อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่ามี Among Us แบบเกาะไหล่เราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ กุญแจเลเบล ของก็หนักพอสมควรนะ เออ แล้วก็บัตรชิงสูตรอะไรอย่างเงี้ย แบบว่า ถ้าเราอยากได้สีขาวเราก็แบบว่ามา craft บัตรชิงสีสูทอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปท้าชิงกับสูทขาวที่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มีแหวนแก๊งครับ คือแหวนแก๊งอันนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ใครที่แบบว่าจะตั้งแก๊งอะไรเงี้ย ต้องทำแหวนแก๊งด้วยนั่นเอง ถึงจะแบบว่าตั้งแก๊งได้อะไรเงี้ยเนาะ ต้องทำแหวนแก๊งอะประมาณนั้นแหละเนาะ ก็เนี่ยประมาณเนี้ย มีให้ craft ประมาณนี้เอง เดี๋ยวในส่วนเรื่องการ craft อาวุธเนี่ย เขาน่าจะยัง ยังไม่ได้เอาเข้ามาเนาะ เออนะครับนะ หรือว่าเอาเข้ามาแล้ววะ อันนี้เขาทำอะไรกันอะ อันนี้ อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรครับในนี้ น่าจะเป็นแค่ร้านเฉยๆเนาะ อันนี้เขาทำอะไรกันอะ ทำไมเขาอยู่กันแบบว่าเงียบๆ ไม่มีใครพูดใครจาเลยเลย ก็เดี๋ยวเรา ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะเอาของไปขายกันนั่นเองฮะ ที่ item dealer นั่นเองนะครับ ก็อยู่ตรงแบบว่าใจกลางเมืองเลย นะครับนะ ก็ตรงนี้เป็นในส่วนของ เลเบลนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะไป เอา economy ไปขายกันนั่นเองครับนะ ก็ นี่ โหดูรถแต่ละคัน เฮ้ยเดี๋ยว บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ แปด เดี๋ยว คือมันมีการเอ่อ donate กาชาด้วยอะไรเงี้ย แบบยอดครบ หนึ่งหมื่น ยอดครบ ห้าพัน อะไรเงี้ยเนาะ ก็มีการแบบ donate กาชาด้วยอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวจะเอาของไปขายที่ตรง item dealer กันนั่นเอง นี่ประมาณนี้ครับ อันนี้เรามาแบบว่าพาเที่ยวชมเมืองคร่าวๆอะไรเงี้ย มันก็ ไม่มีอะไรมากหรอกนะนะนี่เราก็พามาดูเลเบลอะไรเงี้ย พาไปดูโรงพยาบาล พาไปดูอู่ช่างแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาของไปขายกันครับที่เราทำได้มาครับ ดูซิว่าเราทำได้รอบหนึ่งเนี่ย ทำหมูสไลด์กับ เนื้อวัวเนี่ย เราจะได้เท่าไหร่ในรอบหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะทำแบบเต็มตัวอะไรเงี้ยสองอย่างอะ สองอย่างที่มันอยู่ใกล้เมืองมากที่สุดอะไรเงี้ย เออ ประมาณนั้นนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะ ขับรถไปที่ item dealer กันนั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะครับเราใกล้ถึง Economy แล้วนั่นเองนะครับนะ ก็เป็น item dealer นั่นแหละ แต่มันติดปากไง มันติดปากเรียก Economy อะไรเงี้ย เออ นะครับนะ ก็ที่ขายของก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเราทำเอ่อหมูกับวัวเนี่ย เต็มตัวเนี่ยรอบหนึ่งเราจะได้เท่าไหร่เนาะ ก็มันได้ไม่เยอะหรอกนะ มันได้อย่างหนึ่งแบบ อันหนึ่งมันได้แค่ยี่สิบสามสิบเองอันหนึ่งอะ ประมาณนั้นอะเออ มันก็ได้ไม่เยอะแต่มันทำไวไง นะครับนะ ก็ โอ้เนื้อหมูสไลด์ครับ ขายอันหนึ่งได้สิบห้าเนาะ ก็ถ้าเราขายได้ เรามีสามสิบอันใช่ไหมเราได้เท่าไหร่ สามสิบอันเราได้สี่ร้อยห้าสิบครับ อ่าขายไปแล้วก็เนื้อวัว อันละยี่สิบสองนะครับนะ ขายไปสามสิบอันได้หกร้อยเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ได้ประมาณพันหนึ่งหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณพันกว่านะครับนะพันนิดๆประมาณนั้นเนาะ ได้ประมาณพันนิดๆอะไรเฮ้ยนายเฮ้ยมีสูทดำด้วยเหรอนะ กันตอนนี้คือแบบว่าแก๊งแต่ละแก๊งก็เริ่มตั้งแก๊งกันแล้ว ก็เริ่มที่จะแบบอาจจะมีการแบบบวกกันในอนาคตอะไรเงี้ย แต่คืออาวุธยังไม่เข้ามานะครับนะ อาวุธยังไม่เข้ามาเนี่ย แต่ไปดูดิ ประเทศมันแบบว่าค่อนข้างจะแบบโอ้โหคึกคืนอะ ตอนนี้คนประมาณสองร้อยแปดสิบห้าคนตอนนี้จะตีสามแล้วครับนะ สองร้อยกว่าคนตอนตีสามอะ โอ้โห คือแบบว่าคนเยอะมากแล้วแบบคึกคืนมากเลยอะเออ นะครับนะก็เนี่ยดูดิรถแบบอื้อหือเต็มกระลาดเลย โอ้โห คนแบบคึกคืนมากครับ ไปไหนก็เจอแต่คนอ่ะ เออ ทำกันแบบว่าฟาร์มเฟิร์มกันหนักหน่วงมากครับ คนในประเทศเนี้ย เนี่ยก็เก็บรถเข้ากระลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ย การฟาร์มมันก็มีประมาณนี้แล้วก็พาไปชมเมืองแล้วเนี่ยกระลาดก็ กระลาดก็ดูโล่งตาดีอ่ะเออ นะครับ แล้วก็มีป้ายเลสซานโตสขนาดใหญ่ตรงนี้เนาะ นี่ อยากจะปีนขึ้นไปถ่ายรูปคู่กับป้ายเหลือเกินนะ เราถ่ายได้แค่ตรงเนี้ย เนี่ย เห็นป้ายได้แค่ตรงนี้แหละนะครับนะ ก็ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับนะ แล้วก็รอติดตามชม อี พี ต่อไปนะครับนะ ไปฟาร์ม Among Us กันนั่นเอง ก็โอเคฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย